สวัสดีค่ะ มิวค่ะ ธัญลักษณ์ ห่อเทียนค่ะ ปัจจุบันอายุ 23 ปีนะคะ ก็ประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามค่ะ ตอนนี้มิวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของปากมากๆค่ะ ทั้งปากคว่ำแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยบึ้งตลอดเวลาเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทักว่าดูไม่ happy เลย ก็เลยตัดสินใจมาฉีดฟิลเลอร์ปากที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ เพราะว่าศึกษารีวิวแล้วที่นี่เนี่ยเขาดีจริงๆค่ะ วันนี้ก็มารอดูกันนะคะว่าคุณหมอจะว่าไงค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับผม
วันนี้มิวเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของปากค่ะคุณหมอ เพราะว่ามิวเนี่ยเป็นคนปากคว่ำขออนุญาตนะคะ
ปากคว่ำนะครับไหนขอดูหน่อยนะครับ ก็คือกังวลเรื่องปากเป็นหลักนะครับผม ทีนี้เท่าที่หมอดูนะครับข้อแรกคือปากเนี่ยค่อนข้างจะมีคว่ำนิดนึงนะครับและเนื้อปากบนกับล่างเนี่ยยังไม่ได้สมส่วนกันมากเท่าไหร่นะครับ ในจุดนี้เนี่ยผมแนะนำว่าต้องใช้พวกในการฉีดยกมุมปาก นะครับนะไม่จำเป็นต้องศัลยกรรม นะครับแล้วก็ฉีดเพื่อให้เนื้อปากเนี่ยมัน สมมาตรกันทั้งบนและล่างเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ให้ปากดูอิ่มมากขึ้นนะครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงคะในการฉีดฟิลเลอร์ในการก่อนมาฉีดแล้วก็หลังฉีดอะค่ะ
ก็ถ้าเรากินทานยาพวกยาละลายลิ่มเลือดอยู่พวกนี้ครับก็ให้งดก่อน1อาทิตย์นะครับและแน่นอนนะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะนะครับเราก็ต้องตรวจก่อนนะครับนะว่าเรามีการติดเชื้ออะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีพวกนี้ก็สามารถฉีดได้ครับแค่นั้นเองนะครับ
ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
นะ ไม่น่ากลัวครับฉีดฟิลเลอร์นี่ที่ปากเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นหัตถการที่ทำกันเยอะนะครับเป็นที่นิยมนะเพราะว่ามันไม่ต้องศัลยกรรมนะครับแล้วก็เพิ่มความอิ่ม นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ตามเทรนด์ เช่นว่าช่วงนี้เราชอบปากอย่างนี้อีกช่วงหนึ่งปีหน้าเราชอบปากแบบหนึ่งเราสามารถแก้ได้ตามเทรนด์ของสังคมไป เองนะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเอฟเฟกต์หลังการฉีดแล้วก็เมื่อไหร่ถึงจะระยะเวลาถึงจะหายเป็นปกติอะคะคุณหมอ
จริงๆเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยนะครับหลังฉีดจะเห็นผลทันทีเลยแค่ช่วง2อาทิตย์แรกเนี่ยครับที่มันรู้สึกว่ามันตุยๆตุมๆนิดนึงเราแค่ต้องกินน้ำเยอะๆครับเพื่อให้มันฟูดี นะฮะแล้วมันจะค่อยๆซึมกลายเป็นผิวเดียวกับเนื้อปากที่ประมาณ1เดือน ในช่วงแรกๆเนี่ยฮะน้องมิวต้องใจเย็นๆนิดนึงก็คือ2อาทิตย์แรกจะบวมๆนิดนึงพอครบที่4สัปดาห์มันจะเป็นธรรมชาติของเขาเองที่เหลืออาการก็คือเป็นพวกอาการที่ต้องกลับมาพบแพทย์ครับเช่นแบบมีเจ็บปวดผิดปกติมีอาการของปากชาหรือว่ามีตุ่มหนองขึ้นพวกนี้อาการพวกนี้คืออาการผิดปกติ นะครับให้กลับมาพบแพทย์ถ้าแค่แบบเจอบวมๆนิดนึงอย่างเงี้ยปกติไม่มีอะไร
อืม
นะครับเนาะ
ถ้างั้นสำหรับคนที่กลัวตอนนี้ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะสำหรับตัวฟิลเลอร์
ไม่เป็นอันตรายครับเพราะว่ายังไงอย่างที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีหลังฉีดไปเนี่ยจะมี follow up อยู่แล้วตั้งแต่วันแรกเลย
แล้วก็อีกคำถามค่ะที่ทุกคนกังวลในช่วงนี้ก็คือถ้าฉีดวัคซีนเนี่ยของโควิด-19 มาเนี่ยจะสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ไหมคะคุณหมอ
เพื่อความปลอดภัยนะครับนะเพราะว่ายังไงวัคซีนก็สำคัญที่สุดเนาะตอนนี้นะฮะผมอยากจะให้ฉีดวัคซีนก่อนมาแล้วอย่างน้อยรอหลังวัคซีนสัก1เดือนเราค่อยมาฉีดฟิลเลอร์ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ side effect หลังวัคซีนก็ตามนะครับนะหรือว่าเรื่องของภูมิคุ้มกันที่จะขึ้นมากสูงสุดที่1เดือนใช่ไหมครับดังนั้นรอฉีดวัคซีนสัก1เดือนก่อนค่อยมาฉีดฟิลเลอร์ น่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
นะครับว่าหลังฉีดไปนะครับว่ามุมปากนะฮะมันจะมียกขึ้นนะครับนะประมาณ2มิลตรงนี้นะครับนะสองข้างนะครับร่วมกับเนื้อปากที่เห็นไหมเต็มขึ้นนะคะ จะงอยปากมานะครับทีนี้กลับไปนะครับคนไข้ต้องกินน้ำอย่างน้อยวันหนึ่งนะครับประมาณ2ลิตรนะครับกินให้มันฟิลเลอร์เนี่ยมันอมน้ำเข้าไปแล้วปากจะอิ่มมากกว่านี้ แล้วภายใน1เดือนฟิลเลอร์จะค่อยๆซึมกับผิวเนื้อปากไปนะครับจนเป็นธรรมชาติที่1เดือน นะจ๊ะยังไงหมอนัดมาดูที่1เดือนนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
และนี่นะคะเป็นผลลัพธ์หลังฉีดฟิลเลอร์ปากเสร็จทันทีค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะว่าหลังจากนี้7วันน่ะจะเป็นยังไงใครที่สนใจนะคะอยากฉีดฟิลเลอร์ปากแบบมิวเนี่ยอย่าลืมนะคะโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะเดี๋ยวมิวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะแผนกผิวพรรณและเลเซอร์ค่ะบ๊ายบาย
ข้อปฏิบัติตัวหลังการทำฟิลเลอร์ปากนะคะ ข้อแรกเลยก็คือแนะนำดื่มน้ำเยอะๆนะคะ วันละ 8-10 แก้วค่ะ เพราะฟิลเลอร์เป็นสารอุ้มน้ำจะทำให้ฟิลเลอร์ฟูขึ้นมาเต็มที่นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ งดในส่วนของการกดบี้บริเวณที่ฉีดไปนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวฟิลเลอร์มันจะเคลื่อนที่ได้นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะมียาฆ่าเชื้อแก้อักเสบให้ทานนะคะ หลังทำทานจนหมดนะคะ ตามแพทย์สั่งเนาะ ข้อที่ 4 งดแอลกอฮอล์หรือว่าในส่วนของอาหารหมักดองนะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ ป้องกันการอักเสบเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หลังการทำไปเนาะที่จะมีอาการบวมช้ำได้นะคะ เรามียาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากนั้น 3-4 วันก็จะหายเป็นปกติค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจในส่วนของตัวฟิลเลอร์ปากนะคะ ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเรานะคะแผนก skin และเลเซอร์ค่ะ มาเจอกันได้ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่น่ารักคอยดูแลนะคะ และมีคุณหมอให้คำปรึกษาด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรายังมีสาขาอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 สาขาเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของเซ็นทรัลพระราม2และสาขาสยามน้องใหม่เลยค่ะ สยามซอย 5 เจอกันได้นะคะ